สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอด คนดูไลฟ์สดนะคะใน TikTok จะทำยังไงนั้นไปดูกันเลย นี่นะคะสำหรับใครนะคะที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ สามารถลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะ สามารถสมัครสมาชิกได้ตามนี้ได้เลยค่ะ มาที่สมัครสมาชิกนะคะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยค่ะ ง่ายๆมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ง่ายๆเลยแค่ตั้งชื่อผู้ใช้งานนะคะ ของเราเอง จากนั้นให้เลือกอีเมลค่ะ อีเมลนะคะ สามารถใช้อีเมลที่เมคขึ้นมาได้นะคะ ขอแค่มีที่อยู่อีเมลก็พอค่ะ อย่างเช่น @gmail.com @hotmail.com แบบนี้นะคะ จากนั้นให้สร้างรหัสผ่านที่เราจำได้นะคะ เมื่อทุกคนสร้างทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็อย่าลืมติ๊ก2ช่องนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้สมัครสมาชิกใช้งานได้เลยค่ะ เนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่ระบบเลยแล้วกันนะคะ วันนี้เราต้องการเพิ่มสตรีมไลฟ์สดของ TikTok นะคะ ให้ทุกคนนะคะมาเลือกที่ TikTok ค่ะ เลือกบริการที่เราต้องการเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้ทุกคนนะคะไป Copy Link มาเลยค่ะ ให้ทุกคน Copy Link ได้เลยค่ะ แนะนำไปวางนะคะ เลือกจำนวนที่เราต้องการค่ะ และนี่คือค่าบริการของเรานะคะ จากนั้นให้กดสั่งซื้อได้เลยค่ะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวๆแบบนี้เลย ถือว่าคำสั่งซื้อของเรานั้นสำเร็จแล้วนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ และอยากใช้บริการนะคะ ทางเว็บนะคะ ก็มีบริการให้เติมเงินด้วยค่ะ มาที่เติมเงินนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 6 ช่องทางด้วยกันค่ะ ก็จะมีทั้งสแกน QR code ค่ะ โอนเงินแนบสลิปนะคะ True Money Wallet อั่งเปา Wallet Crypto แล้วก็ Perfect Money ค่ะ แต่ละขั้นตอนแต่ละช่องทางนะคะ จะมีขั้นตอนการเติมเงินไม่เหมือนกันนะคะ เรามาดูที่ประวัติการสั่งซื้อของเราดีกว่าค่ะ ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะคำสั่งซื้อของเรานะคะ อยู่ขั้นตอนรอกำลังดำเนินการอยู่นะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่อยากได้บริการเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถมาเลือกใช้ที่บริการได้เลยนะคะ ก็จะมีทั้ง Facebook YouTube TikTok Instagram นะคะ Twitter Telegram นะคะ มีให้ใช้หมดเลยนะคะ ต่อไปนะคะสำหรับใครที่มีปัญหานะคะต้องการที่จะติดต่อแอดมินโดยตรงนะคะ แล้วก็จะมีสองช่องทางด้วยกันในการติดต่อแอดมินนะคะ ก็จะมีทั้งติดต่อผ่านตัวช่วยเหลือนะคะ กับ ติดต่อผ่าน LINE นะคะ ผ่าน LINE นะคะ สามารถ ค้นหาตาม ID นี้ได้เลยนะคะ @kmm_th นะคะ หรือสามารถที่จะสแกน QR code เข้าไป ได้เลยเหมือนกันนะคะ ติดต่อผ่านตัวนะคะ เหมือนกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหานะคะ ด้านอะไรก็แล้วแต่นะคะ สามารถมาส่งเรื่องที่ตั๋วได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็กดส่งตั๋วได้เลยสำหรับใครนะคะที่มองหาการสร้างรายได้ง่ายๆนะคะ นี่เลยค่ะทางเว็บไซต์เราก็มีให้นะคะ แค่เพื่อนๆนะคะ มาที่แนะนำเพื่อนค่ะ จากนั้นนะคะให้ Copy link ของตัวเองนะคะ ส่งให้เพื่อนนะคะ อัตราจ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ 5% นะคะ ขั้นต่ำก็คือ 100 บาทนะคะ ต่อคน ก็จะประมาณนี้เลย และตอนนี้นะคะทาง KMM รถ TH นะคะ มีแอปพลิเคชันแล้วนะคะ สามารถมาดาวน์โหลดใช้งานได้เลย ทั้งระบบ Android และ iOS นะคะและนี่ก็นะคะก็คือหน้าตาของเว็บไซต์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าค่ะว่าตอนนี้คำสั่งซื้อของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะยอดคนดูไลฟ์สดก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเรานะคะสำเร็จแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้หากพูดผิดประการใดก็ขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ